อ๊บอ๊บ ช่วงนี้มีใครเดบิวต์ออกมาบ้างศิลปินเกาหลี อู้อุตะฝนตกฉันพลาดได้ไง
เฮ้ยกบทำไมไม่ร้องเตือนอ่ะแกรู้อากาศล่วงหน้านี่นา
ก็ใช่ เวลาความชื้นสูงผิวของฉันสามารถรับรู้ได้แต่รอบนี้เตือนไม่ทันจริงๆเขาขอโทษเพราะนี่มันหน้าร้อนใครจะไปคิดว่าฝนมันจะตกฤดูกาลแปรปรวนแกดูต้นไม้สองข้างทางดิโล้นเชียว
แบบนี้ไม่เรียกว่าต้นแล้วเหลือแต่ตอ
ก็นั่นแหละเมื่อก่อนต้นไม้มีเยอะช่วยกันดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้อากาศสมดุลต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้นดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เฉลี่ย 9-15 กิโลกรัมต่อปี แต่วันนี้ต้นไม้ถูกตัดไปการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันก็น้อยลงตามไงล่ะ
แล้วก๊าซมันเกี่ยวกับฤดูกาลแปรปรวนยังไงอะ
ก็ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี่แหละเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้โลกร้อนจนเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ ClimateChange ส่งผลให้ฤดูกาลแปรปรวน เฮ้ยพูดไม่ทันขาดคำลมก็มาเลยเกาะไว้เร็วไส้เดือน
จะปลิวแล้ว ดินถล่มแล้วโอ้ยช่วยด้วยนะจ๊ะ
โอ้ยมันจับพุดจับพุดจับพุดโอ้จับเข้าเร็วเข้าเร็ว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 โอ้รีบจับหนีเร็วเร็วเข้าไส้เดือนเร็วอย่ากินแรงเพื่อนดิเร็วออกแรงอยู่คนเดียวเลยเนี่ยโอ้โหหนีดินถล่มเจอน้ำป่าโอ้ย
โอ้โห น้ำป่าไหลมาแล้วเร็ว รีบไปแล้ว
หนีเร็วเร็วจะมีอะไรแย่กว่านี้ไหมเนี่ยเคราะห์ซ้ำพายุซัด
พายุก็มา เทวดาช่วยลูกช้างด้วย
แกไม่ใช่ลูกช้างแกเป็นไส้เดือนเทวดาก็ช่วยไม่ได้หรอกเราต้องช่วยกันเอง โอ้
ฮะยังมีชีวิตนี่
ยังไม่ตาย
รอดแล้วต้องขอบคุณท่านเทวดา
ยังไม่รอดนะแกดูรอบๆสิ
โอ้ยดันมาเจอแล้งอีกเพราะการตัดไม้ทำลายป่าแท้ๆงั้น่เราทำแบบนี้จะช่วยได้ไหมกบปิดไฟเมื่อไม่ใช้
เห็นไหมเล่า ใช ก็ช่วยได้การลดใช้น้ำมันในการเดินทาง
ก็ช่วยได้ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก
ก็ช่วยได้แต่จะให้ดีต้องช่วยกันฟื้นฟูป่าไม้หยุดทำลายและปลูกต้นไม้เยอะๆ
เย้พวกเราก็รอดแล้ว
เหรอไอ้
หยิบส้มมาทำไมหรอ
แต่แกไม่น่ารอดฉันแน่มาให้ฉันหม่ำซะดีๆอย่าหนีนะมาให้กินทีอย่าหนีมานี่มาให้กินทีฉันหิวจะตายอยู่แล้ว
โอ๊ยอย่าเพิ่งตายนะ
ฉันยังตายไม่ได้ขอสั่งเสียก่อน เด็กๆต้องช่วยกันปลูกต้นไม้นะต้นไม้เท่านั้นจะช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แค่นี้ก็ลดภัยธรรมชาติลดความแปรปรวนของฤดูกาลที่มาจากวิกฤต ClimateChange ได้
อย่าฟังแล้วผ่านหู อย่าดูแล้วไม่เห็นกับสิ่งที่ธรรมชาติบอก ClimateChange ใกล้ตัวกว่าที่คิด ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.เรียนรู้ climatechange.com